นิทานเรื่อง เต่าให้โชค กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านแห่งหนึ่ง หมู่บ้านที่มีเศรษฐีหลายคน อาศัยอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ แต่สำหรับใครหลายๆคน ก็ยังมีคนที่ยากจนอาศัยอยู่ ในหมู่บ้านแห่งนี้ มีเศรษฐีบ้านคนหนึ่ง ได้ประกาศหาคนงานผู้ชาย เพื่อจะให้ไปทำงาน ขุดบ่อเลี้ยงปลา หลังบ้านของเศรษฐีคนนั้น จู่ๆก็มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ได้ยินที่เศรษฐีคนนั้นประกาศเอาไว้ ชายคนนี้ชื่อว่าโชค โชคเป็นคนที่ทำงานขยันขันแข็ง รับจ้างทั่วไป งานเล็กงานน้อย ก็ทำได้หมดทุกอย่าง แล้วก็ได้ไปถามคนในบ้านเศรษฐีคนนั้น ตัวของข้าจะมาสมัครงาน ขุดบ่อเลี้ยงปลา สมัยแต่ก่อนยังไม่มีรถขุด ใช้คนงานใช้จอบเสียมขุดดิน เมื่อโชคได้ไปคุย กับเจ้าของบ้านเศรษฐีแล้ว เศรษฐีคนนั้นก็ได้บอกกับโชคว่า พรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลย แล้วโชคก็บอกว่าครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาขุด ดังนั้น โชคก็ได้เดินกลับบ้าน พอถึงตอนเช้า โชคก็ได้ไปที่บ้านเศรษฐีคนนั้น เพื่อที่จะไปขุดบ่อเลี้ยงปลา ที่ได้คุยกับเจ้าของบ้านเศรษฐี พอไปถึง โชคก็เริ่มทำงานทันทีไม่รอช้า พอขุดไปได้ครึ่งวัน แล้วก็พูดกับตัวเองว่า วันนี้อากาศทำไมมันร้อนกว่าทุกวัน ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดี โชคก็ได้ห่อกับข้าวและน้ำ เอาไปกินที่ทำงานด้วย พอโชคได้กินข้าวเสร็จ แล้วก็ได้ขุดบ่อเลี้ยงปลาทำงานต่อไม่รอช้า จู่ๆก็ได้ยินเสียงเรียกมาจากด้านหลัง เสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิง ซึ่งเป็นลูกสาวของเศรษฐีคนบ้านนั้น แล้วก็ได้พูดบอกกับโชคว่า ตัวของข้าเอาน้ำเย็นๆมาให้เจ้ากิน วันนี้อากาศมันร้อน ถ้าเจ้าเหนื่อย เจ้าก็ไม่ต้องรีบทำ นั่งพักก่อนก็ได้ แล้วโชคก็ได้พูดออกไปว่า ผมยังพักไม่ได้ครับ ผมต้องรีบทำให้เสร็จ ดังนั้นโชคก็ได้ขุดทำงานต่อ พอถึงตอนเย็น โชคก็ได้ไปบอกกับเจ้าบ้านเศรษฐีว่า พรุ่งนี้น่าจะเสร็จ ตอนนี้มันเย็นแล้ว ข้าต้องกลับบ้านก่อน แล้วพรุ่งนี้มาใหม่ ดังนั้นโชคก็ได้กลับบ้านไปพักผ่อน แล้วตอนเช้าก็มาทำต่ออีกครั้ง แล้วโชคคิดในใจว่า วันนี้เราต้องทำงานให้เสร็จ โชคเป็นคนที่ขยันแข็งแรงอดทน พอถึงตอนเช้า โชคก็ได้ไปทำงานอย่างเช่นเคย ในขณะที่ทำงานอยู่ จู่ๆแล้วโชคก็ได้ยินเสียงผู้หญิง เรียกมาจากด้านหลัง เสียงนั้นไม่ใช่ใครเป็นเสียงของลูกสาวเศรษฐี นางจะเอาข้าวกับน้ำมาให้ แล้วชายหนุ่มคนชื่อโชค แล้วก็พูดออกไปว่า ตัวข้าขอบใจเจ้ามาก แล้วนางก็ได้ถามบอกไปว่า ตัวเจ้ามีคนรักแล้วหรือยัง แล้วโชคก็ได้บอกกับหญิงสาวคนนั้นว่า ตัวของข้ายังไม่มีคนรัก แล้วหญิงสาวก็พูดออกไปว่า ตัวข้าชอบคนที่ขยัน ขันแข็งทำงานเหมือนเจ้า ดังนั้นโชคกับหญิงสาวลูกเศรษฐีก็ได้คุยกัน สนิทสนมมากขึ้น ทำให้ทั้งสองคน เริ่มจะมีความรักต่อกัน วันนี้ งานที่ทำก็เสร็จพอดีแล้วโชคก็ได้บอกลูกสาวเศรษฐีว่า ตัวของข้าคงไม่ได้เจอเจ้าอีก เพราะว่างานที่นี้ ก็เสร็จหมดแล้ว ดังนั้นลูกสาวคนเศรษฐี ก็พูดออกไปว่า ไม่เป็นไร เราก็นัดเจอกัน นอกบ้านก็ได้ ทุกวัน โชคและหญิงสาวเศรษฐีคนนั้น ก็ได้นัดเจอกันเกือบทุกวัน ทำให้ความรักทั้งสองคนยิ่งรักมากขึ้น และแล้วเรื่องราวนี้ ก็ได้ไปถึงหูของเศรษฐีคนนั้น ที่ลูกสาวของตนมาลงรักคนงานชายคนหนึ่ง นั่นก็คือโชค ที่เคยมาทำงานขุดบ่อเลี้ยงปลา ในบ้าน ทำให้เศรษฐีคนนั้นโกรธอย่างมาก ไม่พอใจที่มาคบกับลูกสาว ดังนั้นเศรษฐีคนนั้น ก็ได้ไปที่บ้านของชายหนุ่มคนชื่อโชค แล้วก็พูดบอกกับโชคว่า ตัวของเจ้าเป็นแค่คนงานกระจอก บังอาจที่จะมาจีบลูกสาวของข้า แล้วชายหนุ่มคนชื่อโชคก็พูดบอกไปว่า ข้าก็รักนางด้วยความจริงใจ ถึงตัวข้าเป็นคนจน ข้าก็มีหัวใจ เราสองคนรักกัน แล้ว เศรษฐีคนนั้นก็ได้พูดบอกไปว่า ถ้าเจ้ามีแก้วแหวนเงินทอง เจ้าก็มาสู่ขอลูกของข้าได้เลย ดังนั้นเศรษฐีคนนั้นก็ได้เดินกลับ แล้วโชคก็ได้คิดอย่างหนัก ตัวของข้า จะหาแก้วแหวนเงินทองมาจากที่ไหน และแล้วเรื่องนี้ก็ได้ไปถึง ลูกสาวของเศรษฐีคนนั้น แล้วนางก็ได้ไปร้องไห้ ที่บ่อเลี้ยงปลาอยู่ที่หลังบ้าน ตัวของข้าจะทำยังไงดี ความรักจะได้สมหวัง จู่ๆก็ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ โผล่มาจากบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็ได้ยินเสียงออกมาว่า ข้าจะให้พรแก่เจ้า ทำให้นางตกใจอย่างมาก แล้วก็ได้พูดออกไปว่านั่นเสียงใครพูด ตัวของข้านี่แหละที่พูด เจ้าเป็นเต่าเจ้าพูดได้อย่างไร ตัวข้าไม่ใช่เต่าธรรมดา ข้าจะให้พรแก่เจ้า ข้าเห็นเจ้ากับชายหนุ่มคนนั้นคุยด้วยกัน เจ้าคงรักชายคนนั้น แล้วหญิงสาวก็พูดออกไปว่า ตัวของข้ารักชายคนนั้นมาก ข้าไม่รู้จะทำยังไง ให้ความรักของข้าสมหวัง แล้ว พญาเต่าก็ได้พูดบอกนางว่า พรุ่งนี้ตอนเช้ามืดเจ้าต้องมาหาข้าที่ตรงนี้ เดี๋ยวข้าจะให้ของวิเศษ ดังนั้นพอถึงตอนเช้า หญิงสาวก็ได้ไปที่บ่อน้ำเลี้ยงปลา ที่พญาเต่าได้บอกเอาไว้ พอนางไปถึง พญาเต่าก็ได้พูดออกไปว่า ข้าจะให้ไข่เต่าของข้า ตัวของเจ้าเอาไปให้ ชายหนุ่มคนนั้น แล้วบอกเขาให้เอาไปเลี้ยง จนกว่ามันจะฟักตัว และต้องดูแลให้เป็นอย่างดี ดังนั้นหญิงสาวก็ได้นำไข่เต่าตัวนี้ไปให้ชายหนุ่มของตน แล้วก็ได้เล่าบอกเรื่องราว ให้กับชายหนุ่มฟัง แล้วโชคก็ได้ทำตาม เลี้ยงไข่จนมันฟักตัว ให้น้ำให้อาหารดูแลเป็นอย่างดี พอเลี้ยงไปนานๆตัวของมันก็เริ่มโตขึ้น แล้วมันก็ได้พูดเป็นภาษาคน ทำให้ชายหนุ่มคนชื่อโชคตกใจอย่างมาก เจ้าพูดภาษาคนได้ด้วยเหรอ แล้วเต่าตัวนั้นก็พูดออกมาว่า ตัวของข้าพูดได้ เจ้าเลี้ยงข้ามาตั้งแต่เล็ก เจ้าบอกสิ่งที่เจ้าต้องการมา เดี๋ยวข้าจะให้เจ้าสมความปรารถนา ดังนั้นชายหนุ่มคนนั้นก็ได้พูดบอกกับเต่าว่า ถ้าต้องการแก้วแหวนเงินทอง เพื่อที่จะไปสู่ขอลูกสาวเศรษฐีคนหนึ่ง แล้วเต่าก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้ตอนเช้า เจ้าจะได้สิ่งของที่เจ้าต้องการ พอถึงตอนเช้าชายหนุ่มคนนั้นก็ได้ตื่นขึ้น ก็ได้ตกใจอย่างมาก เมื่อได้เห็นแก้วแหวนเงินทองมากมาย อยู่รอบๆตัวของเต่าตัวนั้น แล้วเต่าตัวนั้นก็ได้พูดบอกไปว่า แก้วแหวนเงินทองมากมายนี้ข้าให้เจ้า เพื่อที่จะไปสู่ขอลูกสาวของเศรษฐี ดังนั้นชายหนุ่มคนชื่อโชค ก็ได้ไปสู่ขอลูกสาวเศรษฐี ได้สมดังใจอย่างปรารถนา เรื่องนี้ก็ได้จบลงแล้ว เต่าให้โชค